เมื่อพี่ๆอยากได้กระท่อมน้อยในสวนครับ สวัสดีครับพบกับช่างโรจน์เหมือนเคยครับก็อย่างข้างหลังที่เห็นนะครับกระท่อมน้อยๆในสวนนะครับขนาดห้องก็กระทัดรัดนะครับ3คูณ6เมตรนะแล้วก็มีที่จอดรถประมาณ3คูณ3นะครับแต่ว่ามีชายคายื่นออกไปอีกสักประมาณ1เมตรนะก็พอจะจอดได้เยอะพอสมควรแหละแต่ว่ารถกระบะคงไม่ไหวนะครับอย่างที่ใส่รูปให้เห็นนะครับว่ารถกระบะเนี่ยท้ายมันจะโผล่ๆนะแต่ว่าคุณพี่เฉลิมนะครับสเก็ตรูปมาให้ช่างโรจน์ดูแบบนี้นะว่าสัดส่วนของบ้านเนี่ยจะประมาณ3คูณ6นะครับแล้วก็เป็นที่จอดรถประมาณ3คูณ3นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะว่าคุณพี่เหลิมให้รูปทรงสเก็ตมาแบบไหนนะครับซึ่งช่างโรจน์เห็นแล้วช่างโรจน์ต้องทำให้นะคุณพี่เฉลิมนะครับก็สเก็ตแบบให้ช่างโรจน์มาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน Facebook Fanpage นะครับ ChairojBigdaddy นะครับอย่าลืมนะครับก่อนชมนะครับกดติดตามกด Subscribe ตรงนั้นนะครับปุ่มแดงๆตรงนั้นนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับที่หน้า Facebook Fanpage นะครับกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็จะสามารถ inbox คำถามเข้าไปได้เหมือนกับคุณพี่เฉลิมนะครับส่งรูปส่งคำถามเราได้พูดคุยกันนั้นได้นะครับคุณพี่เฉลิมนะครับก็สเก็ตแบบมาแบบนี้นะสัดส่วนอะไรเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวบ้านนะครับยกพื้นสูง60เซนนะครับแล้วก็เสาสูงประมาณ3เมตรนะครับประมาณ2เมตร82อ่ะนะแล้วก็มีเป็นโครงจั่วขึ้นไปอีกเมตร72นะครับข้างๆกันนะครับก็มีที่จอดรถขนาด3คูณ3นะส่วนตัวที่อยู่อาศัยเนี่ย3คูณ6นะครับก็ไม่ได้เขียนบันไดอะไรมานะครับช่างโรจน์ก็เลยใส่ไว้ให้ทางหน้าบ้านนะครับดูรูปข้างๆนะครับดูรูปทางด้านขวามือนะครับซึ่งเป็นรูปที่เสร็จแล้วนะครับที่ช่างโรจน์ลองทำไว้ให้ดูนะโจทย์ก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นบ้านหลังคาทรงจั่วนะครับมุงเมทัลชีทนะครับขนาด3คูณ6นะข้างๆกันก็มีที่จอดรถประมาณ3คูณ3นะครับตรงที่จอดรถเนี่ยพี่เหลิมสเก็ตมาพอซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะเป็นคล้ายๆกับหลังคาเท้าแขนออกมานะครับแต่ว่าตรงเนี้ยช่างโรจน์ก็เลยบอกพี่เหลิมไปว่าเดี๋ยวจัดทรงให้เป็นแบบนี้นะเพราะว่าข้างๆกันเนี่ยถ้าเกิดมีเท้าแขนออกมาเนี่ยมันจะจอดรถไม่ได้นะมันจอดรถยากนะครับว่าไอ้ตรงเท้าแขนมันเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะต่ำลงไปหน่อยนะครับแล้วก็การที่มันเท้าแขนออกมาแล้วยื่นออกมาอีก2เมตรเนี่ยปลายหลังคามันจะตกแน่นอนนะครับช่างโรจน์เลยว่าเดี๋ยวใส่เสาไว้ที่ปลายหลังคาดีกว่านะครับงั้นตัวบ้านประมาณ6เมตรนะครับมองทางด้านหน้านะครับเสาสูงไปให้3เมตรนะครับพี่เหลิมจะไป2เมตร80ก็แล้วแต่พี่เหลิมนะครับแต่ว่าพอ2เมตร80แล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะต่ำลงมา20เซนนะพอมันต่ำลงมา20เซนแล้วเนี่ยจอดรถมันจะค่อนข้างลำบากนะไม่ควรต่ำกว่า2เมตร10นะครับถ้า2เมตร10เนี่ยมาจอดรถถอยเข้าถอยออกง่ายๆนะแล้วเรามีเสาตรงปลายด้วยเนี่ยหลังคามันก็จะไม่ตกปลายนะครับ slope หลังคาได้อยู่ที่35องศาเลยนะค่อนข้างชันนะก็โอเคนะพอไปทำทรงหลังคาแล้วมันก็ดูสวยๆนะครับมันจะคล้ายๆกับทรงเดียวกับ slope ขนาดนี้มันจะได้ทรงคล้ายๆกับหลังคาที่มุงด้วยกระเบื้อง CPAC หรือกระเบื้องคอนกรีตนะครับมาดูสัดส่วนกันนิดนึงนะที่อยู่อาศัย3เมตรที่จอดรถ3เมตรนะครับยกพื้นมา60เซนนะครับเสา ของตัวบ้านนะครับยกไว้ให้ที่3เมตรนะครับจากพื้นถึงตัวขื่อนะครับก็จะได้ประมาณ3เมตร60แล้วก็ยกหลังคาขึ้นมาอีกเมตร72นะครับตรงปลายที่จอดรถตรงนี้จะได้ประมาณ2เมตร20นะครับก็โอเคนะปลายชายคาเนี่ยยื่นออกมาได้รอบด้าน1เมตรนะครับเราใช้จันทันตัวใหญ่หน่อยนะครับงั้นมันก็ยื่นออกมาได้1เมตรสบายๆนะแล้วก็มีร่มเงาเพิ่มมาอีกนะครับแปเราก็ยื่นออกมาได้1เมตรนะครับเราก็ใช้แปใหญ่นิดนึงนะครับดูด้านหลังนะครับก็โอเคนะยื่นออกมาข้างๆก็1เมตรนะครับชายคานะก็ดูสมส่วนดีนะครับอย่างที่พี่เหลือสเก็ตมาให้นะก็โอเคนะครับน่าจะผ่านการคิดมาแล้วสักพักใหญ่ๆนะครับมาเจอพักใหญ่ๆของช่างโรจน์ไปอีกก็ <laughs> พักใหญ่ๆ2ใหญ่ๆเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับกว่าของพี่เหลิมจะออกมาได้นี่รอคิวของเพื่อนๆพยายามทำออกมาให้เพื่อนๆได้เยอะๆนะก็เมื่อก่อนเนี่ยอาทิตย์ละคลิปนะครับแต่ตอนนี้อาทิตย์ละ2คลิปแล้วนะครับขยับขึ้นมาเท่านึงแล้วนะครับช่างโรจน์ก็ยัง ไปค่อยทันอยู่เหมือนเดิมนะครับพื้นที่หลังคานะครับประมาณ8เมตรเลยนะส่วนตัวพื้นที่บ้านเนี่ยได้5เมตร30เลยนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับที่พักอาศัยได้18ตารางเมตรนะครับที่จอดรถได้ประมาณ9ตารางเมตรนะในช่วงเสานะยังไม่รวมช่วงหลังคานะช่วงหลังคาเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะออกไปข้างละเมตรก็ประมาณ5เมตรคูณกับ3เมตรก็เป็น15ตารางเมตรเลยนะค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับพื้นที่หลังคานะสำหรับที่จอดรถนะครับตัดด้านข้างเข้าไปนะครับก็จะเห็นเป็นหลังคาโล่งๆเลยนะพี่เหลิมจะไปติดฝ้าก็ได้นะถ้ามันสูง3เมตรแล้วมันดูโล่งๆไปนะครับเวลาเราติดแอร์ติดเครื่องปรับอากาศเข้าไปมันก็จะโอเคนะครับใช้แอร์ตัวเล็กได้สบายเลยนะครับตัวนี้พี่เหลิมต้องไปใส่เป็นผนังเบานะครับเช่นพวกผนังยิปซัมนะครับข้างในข้างนอกก็จะเป็นพวกไม้ฝามันก็จะมีร่องตรงกลางมันก็จะพอที่จะกันความร้อนได้นิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะไปบุโฟมข้างในพวกโฟม EPS อะไรพวกนี้นะครับใส่ไว้ข้างในนะแล้วก็เอายิปซัมแปะข้างในอีกรอบนึงนะครับข้างนอกก็เป็นไม้ฝานะแล้วก็เป็นโฟมข้างในนะครับโฟม EPS นะครับแล้วก็ยิปซัมอยู่ข้างในอีกรอบหนึ่งนะเราก็ทำ sandwich panel ของเราเองนะครับพอเปลือยผนังกับหลังคาออกแล้วนะครับก็จะได้เป็นโค้งคล้ายอย่างนี้นะครับคานเราก็จะมี2ส่วนนะเป็นคานหลักกับคานรองนะครับคานหลักเนี่ยเราใช้เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับงั้นตรงเราจะพาดทางนี้นะตัวตรงหลักก็เราจะพาดทางนี้นะครับส่วนตรงรองก็จะมาฝากตรงหลักทางนี้นะนี้นะครับตัวฐานรากพวกนี้นะครับพี่เหลิมก็ลองไปสอบถามในพื้นที่ดูนะครับว่าใช้แบบไหนกันนะครับช่างโรจน์ไม่ทราบจริงๆนะครับไอ้พวกนี้เราต้องสอบถามพื้นที่ลำดับแรกนะครับว่าเขาใช้เป็นฐานรากแบบไหนนะอาจจะเป็นตอกเข็มหรือว่าเป็นฐานรากแผ่นะครับพี่เหลิมบอกว่าอยู่แถวๆตรังนะแล้วก็เป็นพื้นที่นาอาจจะต้องไปดูนะครับว่าแถวๆนั้นน่ะใช้เสาเข็มสั้นหรือเสาเข็มยาวนะครับช่างโรจน์ว่าอย่างเงี้ยนะเสาเข็มสั้นน่าจะอยู่นะชั้นเดียวแบบนี้นะครับเราก็บ้านเล็กๆนะครับลองใส่น้ำหนักบรรทุกเข้าไปนะครับตรงหลังคาเนี่ยใส่น้ำหนักจอยไปที่30แล้วก็ใส่น้ำหนักบรรทุกคงที่ไปที่25นะที่เหลือจะทำฝ้าทำไฟข้างบนได้นะครับแขวนไว้กับตัวแปรก็ได้นะหรือแขวนไว้กับจันทันก็ได้นะครับอ๋อเรามีขื่อด้วยนี่เราอาจจะทำคานไว้พาดกับขื่อแล้วก็ติดฝ้าติดไฟตรงนั้นก็ได้นะครับส่วนที่พักอาศัยนะใส่น้ำหนักจอยไปที่150นะครับแล้วก็ใส่น้ำหนักบรรทุกคงที่ไว้ที่50นะครับน้ำหนักบรรทุกคงที่ที่เผื่อไว้ที่50นะครับอาจจะปูพวกซีเมนต์บอร์ดหรือว่าสมาร์ทบอร์ดนะครับอย่าไปปูกระเบื้องนะอาจจะปูกระเบื้องเนี่ยมันจะหนักกว่านี้นะครับเราก็บ้านเราไม่ไหวนะครับโครงสร้างที่ช่างโรจน์เผื่อไว้เนี่ยมันไม่พอนะครับยังไม่สามารถนำไปก่อสร้างได้นะครับต้องไปปรึกษาวิศวกรหรือว่าช่างผู้รับเหมานะครับที่จะรับผิดชอบในการก่อสร้างอีกครั้งนะครับตัวคานหลักนะครับใช้เป็น125คูณ75หนา 3.2 ครับเอาตัวหนาหน่อยนะครับเพราะช่างโรจน์เผื่อน้ำหนักบรรทุกไว้เยอะนะครับเสาเนี่ยเราขึ้นไปแล้วหลังคาอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราจะมีขื่อมีอาเสนะครับงั้นเสาเนี่ยมันสูงก็3เมตรนะครับใช้กล่อง 75 75 หนา 3.2 ก็พอไหวนะตรงหลักนะครับตัวสีฟ้านะครับเป็น 75 38 นะครับหนา 3.2 นะครับห่างกันไม่เกิน 60 เซนนะครับแล้วก็ปูซีเมนต์บอร์ดได้นะครับปูสมาร์ทบอร์ดได้นะครับหนาสัก 16 หรือ 20 มิลก็ได้นะครับตรงรองนะครับตัวแดงๆนะมันจะไปพาดกับตรงหลักนะครับพวกนี้ตัดเป็นช่วงๆนะครับแต่ตรงหลักนี่อย่าไปตัดนะครับเอาพาดช่วงยาวๆนะครับช่วง 3 เมตรเลยนะครับตรงรองเนี่ยใช้กล่อง 50 50 หนา 2.3 ได้นะครับก็หาไม่เกิน 60 เซนเหมือนกันนะครับก็ทำเป็นตารางนะครับคือด้างอาเซอกไก่นะครับเป็นกล่อง100คูณ50นะครับหนา 3.2 นะครับกล่องมันกว้าง 50 เนี่ยมันเข้าหน้า 75 ได้นะแต่ว่าอยากได้ลึกๆหน่อยนะครับเพื่อพาดช่วง 3 เมตรได้นะครับอาเสล่างก็เป็นกล่อง100คูณ50 หนา 3.2 นะครับก็เป็นชุดเดียวกันหมดเลยนะพวกคือดั้งอาเสนี่นะครับ100คูณ50 หนา 3.2 นะพวกอาเสอะไรพวกนี้ใส่รัดหัวเสาไว้บ้านจะได้ไม่โคลงนะพอจันทันมาพาดตรงหัวเสาแล้วเนี่ยมันจะถีบเสานะงั้นมีอาเสเอาไว้เนี่ยมันก็ทำให้มันแข็งแรงอีกแกนหนึ่งได้นะครับจันทันนะครับเป็นกล่อง 75คูณ38 หนา 3.2 นะครับตัวเนี้ยพาดยาวหน่อยนะครับพาดมาตรงโรงรถเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับใส่แปรไว้นะครับเป็นเหล็กซีบางก็ได้นะช่างโรจน์ก็ดูให้เป็น 75 45คูณ15 หนา 2.3 นะครับก็เป็นตัวใหญ่หน่อยมันจะได้ยืดออกไปสัก 1 เมตรได้นะครับพื้นที่หลังคาได้ 70 ตารางเมตรเลยนะค่อนข้างใหญ่นะครับเรามีตัวบ้าน3คูณ6ไปแล้วนะครับแล้วก็มีโรงจอดรถอีก3คูณ3นะครับแล้วก็แผ่ไปข้างๆอีกข้างละเมตรเลยนะก็ร่มรื่นนะครับแดดมาทางไหนก็บังได้หมดนะครับฝาบ้านที่บอกไว้นะครับอาจจะเป็นพวกผนังเบานะครับใช้เป็นไม้ฝาเทียมนะครับหรือว่ามีทุนหน่อยนะครับก็ใส่โฟมเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็แผ่นยิปซัมบอร์ดก็น่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชมวิดีโอ 3D Animation กันนิดนึงนะครับจะได้หมุนดูรอบๆนะครับเผื่อช่างโรจน์ตกหล่นในตรงไหนนะครับมันจะได้ไปโชว์ไว้ใน 3D Animation นะครับช่างโรจน์ไม่ได้เอามาโชว์ทุกรูปนะใน 3D Animation เนี่ยมันจะมีทุกมุมเลยนะครับแล้วก็ดูค่อนข้างง่ายนะครับช่างโรจน์ก็เลยใส่รถกระบะเอาไว้นะครับค่อนข้างใหญ่นะตูดมันเลยโผล่ๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับดูด้านหน้านะครับบันไดเนี่ยช่างโรจน์เลยใส่ไว้ข้างหน้าให้เป็นตัวอย่างนะส่วนพี่เหลิมจะไปเข้าทางฝั่งไหนเนี่ยก็ไปดูอีกทีนะครับ ประตูหน้าต่างก็ไปจัดกันอีกทีนะอันนี้ก็ใส่ไว้ให้ดูนะครับว่ามันใส่ได้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ พอเปิดหลังคามาก็จะเห็นว่า มันมีผนังมีตรงไหนนะครับ ตัดตรงรูปแปลนเข้าไปนะครับ หมุนดูด้านข้างนะ ด้านหน้านี่พอตัดออกมาแล้วเนี่ยก็ดูกระทัดรัดนะครับ อยู่กันคนเดียว2คนนี่โอเคเลยนะ2คนอาจจะไม่โอเคนะพอใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรเข้าไปแล้วเนี่ยคนเดียวสบายๆนะครับ เช้าๆตื่นมานะครับ กางโต๊ะชงกาแฟได้นะครับออกกำลังกายรอบๆสวนของเรานะครับ เสดั้งอะไรพวกนี้มันดูสูงมันดูใหญ่นะครับต้องใช้เหล็กใหญ่ๆหน่อยนะครับ ใส่หลังคาไปแล้วนี่มันก็ดูเป็น จั่วสวยๆนะครับ slope หลังคามันกำลังพอดีนะครับกับตัวสัดส่วนบ้านนะช่างโรจน์ว่ามันโอเคอยู่นะครับ นะครับก็น่าจะโอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ตรงนั้นนะครับปุ่มแดงๆตรงนั้นนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับที่หน้า Facebook Fanpage นะครับกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็สามารถ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับเหมือนกับที่พี่เฉลิม inbox คำถามเข้าไปได้นะครับแล้วก็ส่งรูปส่งคำถามพูดคุยกันในนั้นได้นะครับใน inbox นั้นนะครับช่างโรจน์จะแชทตอบแชทถามกันได้นะครับมาดูราคากันนิดนึงนะครับกระท่อมน้อยๆในสวนนะครับเสานี่นะครับเป็นเหล็กกล่อง 75 75 หนา 3.2 นะครับมีคานหลักมีตรงหลักตรงรองนะครับคือดั้งอาศัยอกไก่ครับเป็นกล่อง100 x 50 หนา 3.2 นะครับจันทันก็ 75 38 หนา 3.2 นะครับแปเป็นเหล็ก C นะครับ 75 45 คูณ 15 หนา 2.3 นะครับห่างไม่เกิน 1 เมตรนะระวังเมทัลชีทนะครับเมทัลชีท70 ตารางเมตรนะครับค่าวัสดุอย่างเดียวนะเท่าที่ช่างโรจน์จะประมาณได้นะครับมันไม่ใช่ราคาที่ถูกต้องนะมันยังไม่รวมค่าไฟค่างานระบบค่าผนังค่าฐานรากค่าปรับพื้นที่อะไรต่างๆนานานะครับต้องไปสอบถามช่างผู้รับเหมากันอีกรอบนะครับว่าช่างทำกันราคาเท่าไหร่นะครับเช็คกันหลายๆเจ้าก็ได้นะเปรียบเทียบกันดูนะครับแต่ละเจ้าก็คิดราคาไม่เหมือนกันนะครับแต่ละท้องที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับความยากง่ายของหน้างานก็ไม่เหมือนกันนะครับพื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ23 ตารางเมตรนะครับคิดต่อพื้นที่แล้วนะก็ได้ประมาณ 3,600 บาทต่อตารางเมตรนะครับพวกนี้ก็เป็นแค่ราคาเหล็กเท่าที่โชว์นะครับไม่ได้รวมอย่างอื่นนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับยังไม่สามารถนำไปอ้างอิงได้นะก็โอเคนะครับสำหรับกระท่อมของพี่เหลิมนะครับกระท่อมน้อยๆนะครับสำหรับท่านเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับสามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับข้างล่างนี้นะหรือว่าใน Facebook Fanpage นะครับชัยโรจน์ Big Daddy นะครับกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับกดติดตามหน้าแฟนเพจนะครับก็สามารถ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe ตรงนั้นนะครับปุ่มแดงๆตรงนั้นนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ